ทำให้มันเสร็จก่อนไหม นั่งลงเป่าผมดีๆ
ต่อได้ไหมล่ะ
เจาะได้
โอ้ต่อตรงนั้นต่ออย่างนั้นก่อนใช่เหรอ หืม ต่ออย่างนั้นก่อนก็ง่ายเหมือนกัน
ตัวเล็ก ตัวตัวเล็กตัวตัวเล็ก ตัวมัน มันเมือง ที่
อะไรนี้คัน
ไม่ได้ ขานิดนึงไม่ ถ้าพ่อตัดสไลเดอร์น่ะ มันก็จะไหลลงมา นี่พ่อ หาเพื่อนเจาะเลาะปอ
ทำมานี่ทำมานี่
แล้วก็ตัดตัดสไลเดอร์น่ะ
อืม มามุมนี้ได้แล้ว แล้วนี่ใครต่อไปเนี่ย ฮะ น้องต่อ
เท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม มันติดมีไหมนี่
ไม่ติด
หืม
ไถไปไถมา
ถอยไปไหน
พ่อ
เอาไม่ถอยไปไหนเด้อ
ไม่ค่ะ
สวัสดีพี่แดนดี้ สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ
พี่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 แหนมเบี้ยอยู่ไหนอ่ะ
พี่แดนดี้อยู่ในโทรศัพท์
ในโทรศัพท์แม่ตีดี พ่อระบาย
พี่จักรพัฒน์ขอบคุณครับ น้องพี่จักรพัฒน์บอกว่าน้องน่ารักจังครับ ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณพี่จักรพัฒน์ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ
อาครับพี่ถูกชลา
ย้ายตรงนี้ย้ายตรงนี้ ลงมาไหนล่ะ โอ้ยต่ออะไรต่อรูปอะไรนะน้อง เอาตรงนี้เลยตรงนี้เลย
โทษ
ใช่
ขอบคุณพี่ๆที่ส่งหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับ
โอเค
น้องบอกน้องบอกพี่ว่าไง
โอ้
แล้วก็ถ้าติดตามก็ถึงใจลูกเกียว นะพี่นะ
<laughs> พูดดังๆหน่อยสิเออ
พูดดังๆอุ้ยพูดไม่ดังเลย
อย่าลืมกดอะไร
แล้วก็ถ้าติดตามแล้วกันนะถึงใจ ถึงติดเกี่ยวนะ
<laughs>
จุกพ่อ
ทำอะไรบอกพี่ๆด้วย
ต่อสไลเดอร์
ต่อสไลเดอร์อยู่ค้รับเอาขึ้นสูงอีกจังหน่อยเนาะสไลเดอร์มันจะได้ไหลลงดี
โอ
พี่พี่บอสอยู่ไหนอ่ะ
ๆไม่มีขอบคุณครับพี่แดนดี้ น้องเก็บเก่งมากๆพี่บอก
พี่พี่บอสอยู่ไหนอ่ะ
มาถามหาคนหนึ่งเอ้ย
มันไหมคะ
มันก็ถามหาคนที่เขาไม่เข้ามาทำไมลูก
พี่บอส
ลงมา
เอา
อืม
เอาต่อไป
มันเล็กมันเล็กไงน้องขยับเข้ามาด้านข้างมันเล็กไงเดี๋ยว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 พ่อไปเสริมให้ดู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 
พี่เหน่งเหรออันนี้อันนี้พี่เหน่งเหรอใช่เพิ่งไลฟ์ครับ
ใช่ใช่ใช่เพิ่งเลย
เพิ่งไลฟ์ครับพี่เพิ่งเปิดไลฟ์ครับ
น้องถอยก่อนทำไมมันเข้าไม่ได้ เป็นเพราะอะไร ฮะ
วันนี้น้องแก้มมาไลฟ์คิดถึงพี่ๆแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวน้องแก้มก็จะไปนอนแล้วครับ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่
แล้วกับพ่อ
อืม
ป๊าไปไปกับปลา
ไป
อ๋อพี่นิก อ๋อพี่นิกหายไปนานเลย
พี่พี่มีขายไปนานเลย
เออพี่นิกไปไหนมาถามพี่นิกสิ
พี่พี่นิกไปไหนมา
ออกไปอีกลูกออกไปอีกไม่ได้เลย
อืม หายไปนานเลย
พี่พี่นิกน่ะ ไปไหน
ไปก่อนไปก่อน
พี่นิกหายไปนานเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาใส่บันใส่ใส่
เบาๆเบา
เออได้ได้ได้แล้ว เนี่ย เดี๋ยวถอดออกทำไมล่ะครับ
ขอโทษระบาย
อืมโทษระบายอะไรเนาะ
พี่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 ติ๊กกี้อยู่ไหนอ่ะ
ๆครับบ๊ายบายครับพี่แดนดี้น้องบ๊ายบายพี่น่ะ
พี่พี่จะไปไหนอ่ะ
เนาะพี่เขาก็จะไปดูอย่างอื่นบ้างสิลูกพี่เขาก็จะไปโน่นไปนี่เนาะธุระ
พี่
บอกบอกพี่มาดูใหม่นะครับ
พี่พี่ไปดูใหม่มันมีอย่าปิดไลน์นะ
ครับพี่มาดูใหม่นะครับบอกพี่
พี่พี่มาดูบ่อยนะคะ
อ่า
พี่พี่จะไปธุระ
อืมพี่ไปธุระ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็มา
แล้วสไลเดอร์มันจะลงถูกทางไหมล่ะตัวต่อตัวลงมาทางนี้แล้วหัน
อืม
สไลเดอร์ไปทางนู้นมันจะลงถูกทางไหมล่ะจุน
ทำไมเดิน
อืม
เราจะรู้ถูก
สวัสดีพี่ฮารันสวัสดีพี่น้ำเหนือสวัสดีพี่เต้เต้ไงบ๊ายบายครับพี่แดนดี้
พี่พี่พี่แดนดี้จะไปไหนอ่ะ
ธุระ
ธุระพี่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 แดนดี้ก็ไปด้วย
เออพี่แดนดี้เขาไปธุระ
ทุธุระกับพี่แดนดี้
อืม
ด้วย
อืม
พี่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 แดนดี้เยอะกว่าจีจ้าเธอได้ครับ
เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะ
มันลงผิดทาง
มันต่อร้านนี้ก็ได้นี่
เอาไปต่อมันมีอีกไหม
เหนืออย่าทำอย่าทำต่อมาลง
อ๋อพี่นี่เขาไปโรงเรียนมา
โอ้ไม่ได้อะไรนั่น
ต่อใหญ่
ตู้ตัวใหญ่อยู่ไหนอ่ะ
นู่นแหละใต้โต๊ะ
เอาไม่เห็น
ไม่เอาไม่เอาเอาเอาเร็ว
ใต้โต๊ะโดเรมอนครับ ขอบคุณครับพี่เต้เต้พี่เต้เต้บอกน้องเก่งมากครับขอบคุณครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะพี่บูใช่ไหมอ่านพี่บูถูกไหม
นี่เร็วลูกบอลลงมาใส่ โอ้ ดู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 
พี่บูถามว่าทำการบ้านยังครับยังไม่ไปโรงเรียนเลยพี่บูเด็กไม่ไปโรงเรียนนะนี่เข้าโรงเรียนปีไหนบอกพี่สิ
ดู
เป็นหน้า
ปีหน้าครับ <laughs> ยังไม่ไปโรงเรียนครับพี่บูยังไม่มีเลยน้องพี่เต้เต้ถามว่ากี่
โอ้ย
ห้าขวบ
สามขวบสามเดือนสามขวบสามเดือนครับพี่สามขวบสี่เดือนครับพี่
ห้าขวบอะไร มันวิ่งมาอย่างนี้ไม่ได้นะน้องน้องมันเห็นดูไว้เนี่ย
สิงหาครับ
ไม่ใช่
หมายถึงหมายถึงอะไรครับพี่สิงหาครับหมายถึงว่าพี่ชื่อสิงหาเหรอ
ไม่ถึงพี่พี่เจอที่หาเลยเราได้ไหม
<laughs> จำได้ไหมทำไมเวลาเวลาเวลาที่ที่พี่เขาถามว่ากี่ขวบทำไมน้องแก้วต้องตอบว่าห้าขวบแล้วทีเวลาน้องแก้วโดนหม่ามี้ดุทำไมน้องแก้วตอบได้ว่าน้องแก้วสามขวบเอง
ต้องได้เป็นหมาด้วย
<laughs> มันก็เก่งเหรอ
ต่อขึ้นเร็ว
จุกสไลเดอร์มาก่อน
ผมหยุดเรียนหนึ่งปีเองวันนี้เพิ่งไปโรงเรียนพี่ปี
เราเดินไปไหน
เห็น
หนึ่งครับอ๋อพี่อยู่ปีหนึ่งแล้วพี่สิงหาเขาอยู่ปีหนึ่งครับพี่เต้เต้โอ้พี่สิงหาอยู่ปีหนึ่งเลยแกเพิ่งสามขวบกว่าเองพี่ พี่ๆกินข้าวกันหรือยังคะ
กินข้าวที่กัน
โอ้ยถามพี่ๆหรอกเขาคุยกับพี่ๆตัวเองอะกินแล้วรู้แล้วโอ้ย
อะไรนั่น
แปดรอบแล้ว
จะใครเป็นรอบนั่น
พ่อไง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ทำอะไรอ่ะ
จะทำอะไร
อืม
เดี๋ยวน้องเกียวก็ไปนอนแล้วพี่ๆวันนี้น้องเกียวเขา
สูงเกินสูงเกิน เอาต่อต่อก็ไปอีกต่อก็ไปอีกใส่กันใส่กัน
ไม่ได้นอนกลางวัน
อืมพอยัง
เขาอยากไลฟ์ก็เลยเปิดให้แป๊บหนึ่ง
อืมจะได้แล้วต่อไหมต่อไหม นั่นไงเอาเนี่ยเอา
ใจเย็นๆใจเย็นๆ ผมเก้าขวบปีสองครับ
ต่อไหม
<laughs> พี่เต้เต้เก้าขวบน้องแก้วสามขวบกว่านะพี่ อุ้ยเบาๆเบา
ไทย ไหมคะ
ๆค่ะ
มันจะพ่อต่อให้
บีบีก็ไปลบไป ตัวเป็นลูก
เมื่อกี้น่ะ
เอาจะไปเอาออกทำไมล่ะลูกธงไหม หืม
หก
ธง
พ่อ
<laughs>
เอานี่
พ่อถูก
น้องแก้วเขากำลังต่อสไลเดอร์อยู่พี่
แหละ
อัน
นี่ก็ต่อให้มันเท่ากันนี่แหละ สูงเท่ากัน
มันเอาลงมาได้ไหมนี่
ไม่ได้ต้องแบ่งออกเท่ากัน
ๆฝนตกไหมพี่ๆบ้านน้องแก้วฝนตกด้วยนะวันนี้วันนี้บ้านน้องแก้วฝนตก
เออ นั่นแหละ โอ้ย
น้องแก้วก็ยังไม่ได้ไปโรงเรียนนะพี่ๆขอบคุณค่ะพี่สิงหา พี่ก็บอกน้องน่ารัก
ไม่ร่วงไม่ร่วงมันอยู่ตรงนู้น
ป๊าป๊าต่อต่อต่อให้หน่อย สวัสดีค่ะ
ต่อเยอะจังเลย
พี่พี่พี่จริงหาอยู่ไหนอ่ะ
พี่สิงหาก็อยู่นี่แหละ พี่พวิทย์เหรออ่านอ่านว่าอะไรอ่ะ
อืม
พี่พี่จะวิทย์เหรอ
อันสาลีอ่านถูกไหมอ่ะ น้องแก้วมาไลฟ์แป๊บนึงน้องแก้วก็จะไปสลีปแล้วน้องแก้วเขาไม่ได้นอนกลางวัน อุ้ยเบา
ที่ที่จบข้ออยู่ไหนนั่น
อืม
โอ้
เก็บท่ออะไรลูก
พ่อลูกบอลอยู่ไหนนั่น
ๆหืม
เมื่อไหร่ลงมา
น้องเล่นอยู่น้องมาไว้ไหนอ่ะ นี่ไง
บอล
ต้องต่อสองขาสิขาเดียวนั่น
อืม
ขาพี่อะไรอ่ะ
เอามันจะอยู่ได้ไงเราต้องต่อสองข้างสิน้องพี่เต้เต้ถามว่าบ้านอยู่ไหน
อุบลถก
อุบลครับ
อุ
อุบลครับอุบลครับพี่น้อง
อุอุอุปทอก
อือหือ
อุบลทองอยู่ทางไหนเนาะมัน
อุทอบาย อุทออุบลทออู ทอจุก
สวัสดีพี่ๆทุกคนทักทายพี่ๆทุกคนนะครับ พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเกียวนะครับบ๊ายบายครับพี่นิก
พี่พี่นี้จะไปไหนอ่ะ
แบบ เออน้องพี่เขาก็ไปธุระแหละน้องก็บ๊ายบายพี่เขาสิ
บ๊ายบาย
เอ้ย
บ๊ายบายนะ
อืม <chuckles>
พี่พี่อย่ามาใหม่นะ
เออ
พี่พี่มาใหม่ท็อปนะ
อ่าพี่ๆว่างก็มาดูน้องเกียวนะครับ
พี่พี่ว่างก็ก็มาดูเกี่ยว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 นะ
อืม
เกี่ยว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 นะ น้องเกี่ยวครับ เออต่อทำไมเนาะ
โอ้พี่เต้เต้อยู่ชลบุรีนน
ดูชมบุรีจากไหนอ่ะ
ครับพี่พี่นิกฝันดีครับโอ้ย
พี่นี่
เอาบ๊ายบายพี่นิกบอกพี่นิกฝันดีก่อน
พี่พี่พี่นี่จะใครตัวแตกนั่น
ไปไหน
ตัวเองตัวตัวที่พี่เขา นู่นบ้านพี่เต้เต้เขาอยู่ทะเลนู่น
เธอเธอเลยถก ไหมครับ
ครับ ครับ ครับน้องบ๊ายบายพี่สิงหาด้วยพี่สิงหาก็จะไปทำธุระตอนเช้าพี่เขาจะไปนอนแล้วบ๊ายบายพี่ด้วย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่า
โอ้ย บ๊ายบายบ๊ายบาย
อืม ไม่ทำอย่างนั้นพูดดี
ทำไม
บ๊ายบาย พี่พี่จะมาจะไปทำธุระ
ๆอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะงานก็มาแก้แก้เกี่ยว
อืม
เดี๋ยว
ทักทายพี่ๆทุกคนสวัสดีพี่ๆทุกคนครับ
ขอพี่
มีข้างเดียวมันไม่อยู่สองข้าง อ่า
ทำดีๆสิลูก
อันนี้ครับ
ครับ
อันนี้อะไรนี่
ไหนอ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
ก็ของเล่นน้องไง
จะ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 ใคร
จำไม่ได้แล้ววะ
ครับบ๊ายบายพี่เต้เต้ด้วยน้องน้องพี่เต้เต้จะไปนอนแล้วบ๊ายบายพี่เต้เต้ก่อน
ชื่อให้นี่ ครับพี่ตีตีตี
อืมพี่ว่างค่อยมาดูน้องใหม่บอกพี่สิ
ว่าค่อยค่อยค่อยไปดูน้องใหม่
ไอ้
โห อนุญาต
นมยาน
ครับ
ครับ
แห้งๆ ไอ้ของเสียงนั้นนมยาน
ตึ๊ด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 ตดทยายเราก่อน
ครับ อะไร
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตด
โอ้ย เอาต่อยัง
ต่อ พี่
ตนยัง ตนยัง
ต่อละ
ตนแล้ว
เพราะว่าต่อให้หน่ะไถ่ ท่อละบายหน้าติ่มติ่ม พี่พี่พี่นิก
พี่นี้เขาไปนอนแล้วพี่นี้เขาไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนต้องนอนอยู่แล้วนะลูก
ลงนอน
อืมพี่สิงหาเขาจะไปช่วย
อืม
แม่เขาขายของตอนเช้าเห็นไหมพี่เขาช่วยทำงานเห็นไหมน้องเกียวก็ต้องช่วยทำงานนะรู้ไหม
ต้องก็ทำงานขายของ
อ๋อหาอะไร
ตังค์ที่จะเกิด
<laughs> หาตังค์ซื้อโยเกิร์ตบ๊ายบายครับพี่สิงหาขายดีๆนะครับพี่ให้หมดไวๆนะครับ
พี่พี่สิงหาจะบวชไปไวนะ
อ่าพี่สิงหาจะไปช่วยแม่ขายของตอนเช้า
อะ
บอกพี่สิงหาค่อยมาดูน้องเกียวใหม่ครับ
วาย มึงมึงเอาลงอย่างนี้นี่ ดู โอ้ย โอ้ย
ลง
มันจะล้มแล้วมันจะล้มแล้ว
พี่พี่ถึงหาต้องหาตังค์
อ่าทักทายพี่ๆทุกคนครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะ
ฮะ
เดี๋ยวมาไลฟ์แป๊บนึงเดี๋ยวน้องเกียวก็จะไปนอนแล้วพี่
ฮะ อืมอ่ะ
ๆพูดดีๆ
ตุ้ตุ้งอ่านทำไม
<laughs>
ดินใส่ไง
พ่อ เอาดินอะไร
ทำไมพ่อไม่ต่อทำไมพ่อไม่ได้นอนพ่อเป็นอย่างนี้ พ่อหาอะไรอยู่เนี่ยถามหน่อย
อืม
ต่ออีกข้างหนึ่ง
ต่อ
มันต้องมีสองข้างลูกตัวต่อมันก็เยอะแยะ
ลูกบอล
ลูกบอลก็วางอยู่นั่นไงมันลงไม่ได้หรอกมันต้องมีสอง ขา
ลงได้อยู่
สวัสดีพี่ๆทุกคนครับสวัสดีพี่ๆนะเดี๋ยวแหละมันจะล้มอีกแล้วน่ะ
โอ้ไม่รู้ มันมันลงด้านนี้
หรอ
มันไม่ลงข้างล่างเต่า เป่าเป่าเป่าปุ๊บตุ๊ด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 จ้าจ้าเป่าเป่า
<laughs> ไม่เอาเอามาทำอะไร
ต่ออะไรเอามาทำอะไร
ปุ๊บปุ๊บเป่าพี่เขาดู
เอาเปล่าให้พี่เขาดูพี่เขาไม่ดูหรอก
พี่เขาเป็นอะไรอ่ะ
พี่เขาดูน้องเล่นตัวต่ออยู่
ตัวต่อเล็ก
อืม
ตัวต่อเล็ก
ต่อไปเลย
ตัวเล็ก ตัว พี่บอลตัวอะไรอยู่
อืม
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรล่ะ
ตุ๊กเกียร์ลอง
ตุ๊กแกร้อง <laughs> บ้านจูจูมีตุ๊กแกด้วยนะพี่พี่
มามาตุ๊ตุ๊มีตุ๊กเกียเกีย
อืม
เกียเกีย มีครับ
ครับ
รู้ครับ
ครับอ่ะลูกต้องต่อสองข้างลูกต้องลูกต้องต่อสองข้างไม่งั้นมันจะหล่น
เป็นหล่น
อ่า ลองดูถ้างั้น
ต้องดูก่อน
อ่ะลองดูก่อน น่ะ ลูกมันมันมันไม่มันไม่มีที่รับน้ำหนักอีกฝั่งหนึ่งไงลูก มันต้องรับน้ำรับน้ำหนักอีกข้างหนึ่งด้วยลูกก็ต่อสองอัน
อ๋อรู้แล้ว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 
วันนี้น้องเกียวนอนตื่นห้าโมงเช้าพี่พี่เขานอนตื่นห้าโมงเช้าก็เลยไม่ได้นอนกลางวัน
ฮะ ก็เลยไม่
อากาศดีเขานอนตื่นสายมาก
ก็นอนตื่นสาย
ใครล่ะ
ผู้เดียวตัว อ้า
น้องพูดดีๆน้องไม่ทำเสียงอย่างนี้อะลูก
เอ้ย มาไหมคะ
ครับ
ท่อระบายน้ำ
โอ้ย
อุ้ย
ท่อตก
โอ้เขาใส่ท่อระบายน้ำของเขานี่
ไม่ พูดต่อชงข้าง
ใช่ต่อสองข้างมันก็จะมีที่ยึดมันก็จะไม่ไม่อันนี้ไงลูกมันก็จะไม่ ไม่ล้ม
น้องมันต่อข้างเดียว
เออต่อข้างเดียวมันไม่มีที่ยึด
ต่อตอนนี้ลงมาอีกนี่ต่อลงมานี่เป็นพื้นนี่ แล้วมีหรือเปล่า
สองขาสิลูกสองข้าง ต่อข้างเดียวมันก็หล่นสิ
อันนี้อะไรเนี่ย
ที่รองเวลาลูกบอลลงไงรางรองลูกบอลน่ะ
ลูกบอลอะไรนะ
เอา
อุ้ย
บอลน้องเล่นนี่แหละ
ใช่ไหมคะ บ้านบ้านแม่นกแกไม่ตุ๊กแกด้วย
ดูดู
ถ้าต่อขามันลงมาสิลูกต่อขามันขึ้นไปหากันเร็ว
โอ้ยร่วงแล้ว
ต่อคำหากัน
เออ
อึบอึบอึบ ตึ๊ดตึ๊ดอึบ
อืม
อืออือแต่อือแตน
ขี้ดื้อ อ่า ไม่เอา
ไม่ทุ่มให้ไหลนะ
อืม
อย่าทุ่มให้ไหลนะ
ไหมครับ
ครับ
อืม ถึงลงมาได้เป็นเพราะอะไรเนี่ยหืม ใหญ่กว่าว่า
บอกพ่อขยับมาหาน้องนะ
เก็บมาหาน้องหน่อย
เออตกขอบ อ่ะเออขยับไปหากัน
ไม่ใช่ใช่เลยพอพอ
ไปไหนขยับมานี่
บ้านอาอาดึงน้องมาหน่อย
หืม
ป้าดึงน้องมาหน่อย
โอ้ยไปได้จะกลับมาไม่ได้
ไอ้ไอ้นิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง
หืม
อ่ะเร็วจะไป
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงอีกนิดนึงกดเลยนะ
จะบ๊ายบายพี่ๆแล้ว
ไม่ไม่ไม่จะไหล
พ่อเขาจะหลับแล้วมันไม่เบื่อพ่อ
พ่อพ่อ
ฮะ
อาอาลืมตา
ก็ลืมอยู่นี่ไง ไหนดูดูดู
พ่อ ที่จำตก ท่อระบายน้ำเต็มเต็ม
หืม
อีกปุ ลิงลิงลิง ต่อหาได้มัง
ต่อได้ไหม
ต่อตรง
โอ้ยโดนโดนแล้ว ต่อข้างล่างต่อข้างล่าง ต้องสูง
ดูสบาย
ต่อข้างล่างก็ได้
ต่อข้างล่างตรงนี้ไง
ได้ไหมอะน้อง
ไปอยู่ ก็ต่อยอยู่
เอา
ต่อกันเข้ามาใส่อันนั้นมัน
ที่จกท่อ
อืม
ไป บ้านบ้านบ้านน้องแกด้วย
มีกี่ตัวตุ๊กแกมันแกมีกี่ตัว
ตุ๊กแกมีตัว
หืม
ท่อ
มันอยู่ท่อตรงไหนตุ๊กแก
ได้ไหมอะลูก ต้องมันต้องทำสองขา
นี่ฟังปลุกไม่นาน
โพ
ทำไมลูกหืม
พ่อพ่อพ่อฟังปลุกไม่นาน
โอ้ยอย่าถาม
พ่อไม่พูด เอามาต่ออีกข้างหนึ่งเร็วให้มันสูงเท่ากัน
อันนี้อะไรเนี่ย
ก็ตัวต่อเล็กไง
อย่าดันไปอย่าดันไปอย่าดันไป
อุ้ยไม่ใช่ตัวต่อเล็กตัวต่อเล็กกว่าหนูนี่แหละ
เอาก็ต่อให้พี่เขาดูสิพี่เขาก็ดูน้องอยู่น่ะ
พ่อละบายนะ
เออน้องเรียกพี่พี่หน่อย
พี่
พี่มองด้วยเวลาเรียกนะ
พี่
พี่พี่อยู่ไหน
พี่พี่อยู่ไหน พี่พี่อยู่ไหนครับ
อ่ามาหาน้องเกียวไหมถามพี่พี่สิเอามองด้วยนี่มองด้วย
มาหาน้องแก้วมา มาหาน้องแก้วไหม
อ่ะกวักมือเรียกพี่พี่จ้ะ
พี่พี่ พี่พี่มาหาโมนี่หน่อย
เอาตัวเองไม่ใช่ชื่อโมเน่ ไปดูน้องโมเน่มาแล้ว ไม่ น้องเกียวต้องบอกว่ามาหาน้องเกียวไม่ใช่มาหาโมเน่หน่อยไปดูน้องโมเน่มา <laughs> เอามองพี่ๆบอกพี่ๆอย่าลืม
พี่พี่มามาหาโมนี่หน่อย
<laughs>
พี่
น้องบอกพี่ๆอย่าลืมอะไร
มันไม่ได้ปิดไลน์นะ
เอาหันมาบอกพี่ๆก่อนอย่าลืมกดอะไร
พี่พี่เดี๋ยวจะลงกดติดตามกันนะ
มองด้วยเวลาพูดนะ
ชูชู ชูชูแต่ลูก นั่น
มองด้วย
มองด้วยครับมองกล้องด้วยครับ
นั่นนั่นนั่นพี่พี่นะ
โอ้ยมองด้วย
นั่นนั่นพี่พี่นะครับ
อืม
<laughs> บายบายพี่พี่
พี่แบ๊แม่ไม่ได้เปลี่ยนไลน์นะ
เหงา <laughs> อ่ะก็ทำให้พี่ๆดูก่อนถ้างั้นต่อดี
โทษ สบาย อุ้ย พี่พี่ เฮ้ยจ๋า มามีเป็นไรยังนี่
ขยับเข้ามาหน่อยมันติดกันน่ะ
มามีคะ
ครับ
มามี อาใครโทรมานั่น
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยน้าไฟฟ้า
<laughs>
ไม่ใช่
อ่ะทำดี
อ่ะอ่ะอ่ะตู
มันขึ้นสองข้างเนี่ย
ๆ <laughs>
มามามาไม่ต้องบอกไงอ่ะ
อ่ะหมอมีบอกพ่อพ่อจะฟันไงมัน
เอา อืมอืมอืม
<laughs>
อืม
น้องอย่าไปจับอุ้ยเช็ดมือออกเลยพ่อเช็ดเสื้อพ่อน่ะ ห้องเกี้ยวเนี่ย ไม่ตัดเล็บให้เลยเอาบ๊ายบายพี่ๆเลย
ไม่ไม่ไหวพี่พี่จะไล
อะไรก็ทำให้พี่ๆดูถ้างั้น อีกสี่นาทีก็พอนะลูก เดี๋ยวจะจบก่อนจะกินเนี่ยเน้นก่อนจะแปรงฟัน
อะไรคะ
ครับ
โท
บอกให้ต่อสองข้าง
ถอบ
สวัสดีพี่ๆทุกคนสวัสดีพี่ๆนะ พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเกียวนะ
พี่พี่พี่ก็เป็นหัวใจมาให้
อืม
พี่พี่พี่หัวใจแม่อ่ะ
เอาพี่ก็ส่งหัวใจให้น้องเกียวนี่ไง
ชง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 ของความให้ด้วย
อืม
กระดาษ
น้องเกียวก็ทำให้พี่ดูเลยพี่ก็ส่งของให้
พี่พี่พี่เอากระดาษเด็กด้วย
อืมกระดาษอะไรอ่ะ
ก็กระดาษของของขวัญ
หรอ
กระดาษของของขวัญเลยจำได้ไหม
จำได้ จำได้ไหม
ตุ๊ดตุ๊ดจะ
เออ เออเจ็บแล้วเหรอ
จะจะ ต่อ มีมีมีจุดต่อนี้ละ
ต่อต่อหน่อยเร็ว
ทำไม
จะต่อนู่น
ไม่ไม่มันมีจะปิดไลฟ์แล้วสักแป๊บหนึ่งเนี่ยก่อนจะกินเนี่ยเน้นก่อนจะแปรงฟันอีกเดี๋ยวดึก
กูกูกูตึ
เห็นไหมเมื่อคืนเป็นไงสลบเลย
ใครสรุปมัน
ตัวเองไง ซื้อ
ตัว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 เองเป็นนักกับใครอ่ะ
ลอง
นอนกับหม่ามี้ไง
พ่อพ่อไปไหนอ่ะ
พ่อไปไหนอะ
พ่อ
ไปธุระ
ไปธุระ
อืม
ตัวตัวตัวพ่อ พ่อ
ใช่ อะทำให้พี่เขาดูเนี่ยพี่เขาดูอยู่เนี่ย
นี่ไง
อ๋อถามอ๋อแล้วจะตัวใหญ่เหรอ
ตัวตัวใหญ่เนี่ย
อ่ะตัวใหญ่มาทำอะไร
เฮ้ยนี่ไงเด็กเขียวเลย
เออ
มันต่อไม่ได้อยู่นี่
อืม
ต่อไม่ได้อยู่นี่
โอ้ ทำไมตอบไม่ได้
ต่อได้เลย ยายยายไปไป
<chuckles>
ต้องเรียกแกไปปี
อืม
จะอึด ไม่ไหมคะ
ครับ